ราคาอาจจะใกล้เคียงกันแต่ความเก๋ไก๋ไม่ได้
ใกล้เคียงกัน ไม่ได้
เนาะ อย่างนี้มันเหมาะสำหรับแบบ เออคนรุ่นใหม่อย่างเราเออลองทำดู
ได้ เอานี่
อันนี้จะเป็นห้องส้วมนะครับเปิดให้ดูหน่อยครับ อ่า อ่า
ครับในห้องอาบ
โอ้น้ำไหลนะครับ
ไหลช่ำ
ข้างบนก็ โล่ง
โล่ง
นะครับไม่มีใครมาแอบดูเนาะ
ไม่มี
เออไม่มี เราทำแบบนี้เราไม่ต้องไม่ต้องฉาบนะพี่เนาะ
ไม่ต้องฉาบ
เพราะว่าวงบ่อมัน มันเรียบอยู่แล้ว
ไม่ต้องทาสี
นะครับเนาะ ครับ
ธรรมชาติ
อืม
<laughs> ทาสีไม่สวย
ทาสีไม่สวยโอ้ วันนี้นะครับผมจะพาเข้ามาดูนะครับไอเดียการทำห้องน้ำแบบประหยัดนะครับ พี่สวัสดีครับ
ครับ
ครับผมพี่แนะนำตัวนิดนึงครับ
ผมสราวุธจันมีครับ
สราวุธจันมีนะครับเนาะ
ครับ
อันนี้คือห้องน้ำ
ครับผม
ถูกต้องแล้วไม่ใช่ห้องครัวนะ
ครับ
ครับ เป็นไอเดียนะครับเนาะมาอ่า
ครับ ครับในห้องอาบ
ครับเอาวงบ่อมาทำเนาะ
ครับ
วงบ่อขนาดไหนครับ
ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบครับใช้ประมาณกี่วง
ห้าวง
อ่าเดี๋ยวเราเรามาดูข้างในกันอันนี้จะเป็นห้องอาบน้ำ
ห้องอาบครับ
ใช้ได้จริงเนาะ
ได้จริงครับ
ครับเข้าเข้าไปนอนได้ไหม
ได้
ได้ถ้าเกิดใครชอบเนาะ
ได้ เย็นช่ำ
อ่าเย็นฉ่ำ อันนี้เป็นไอเดียนะครับถ้าเกิดใครชอบแบบเก๋ไก๋หรือชอบแบบประหยัดหรือชอบแบบ อะไรที่มันแปลกใหม่นะครับผมก็นำเสนอนะครับโอ้น้ำไหลนะครับ
ไหลช่วงนี้ไม่ค่อยจะแรงอ่ะ
ไม่ค่อยจะแรงหน้าแรงนะครับเนาะน้ำน้อย
เข้าใจเข้าใจกันเยอะเลยครับ
เออ ครับครับครับเข้าใจน้ำมันเยอะต่อน้ำประปาอย่างเรียบร้อยนะครับ
ครับผม
อาบน้ำได้นะพี่เนาะ
ได้ครับ
ครับ
เย็นช่ำ
ข้างบนก็ โล่ง
โล่ง
นะครับไม่มีใครมาแอบดูเนาะ
ไม่มี
เออไม่มีครับอืมอืม อันนี้จะเป็นห้องน้ำ มันจะอยู่คู่กันเนาะพี่เนาะ
ครับ
ครับห้องน้ำกับห้องส้วม
ครับ
อ่าอันนี้จะเป็นห้องส้วมนะครับเปิดให้ดูเลยครับ
นี่
อ่า ก็จะมีหนึ่งชักโครก
ครับ
อ่าแล้วก็มี สาย นี่แหละชำระอะไรเนี่ย ข้างบนก็จะเปิดโล่งนะครับเนาะเพื่อระบายกลิ่นอ่า
โล่ง
ผมสงสัยว่าไฟ อ๋อไฟตรงนี้นะพี่เนาะ
นี่ครับ
อ๋อไฟ
ดู
ครับครับ
ติดทางในแมลงเยอะ
ข้างในแมลงเยอะก็เลยต้องติดข้างนอกเออครับผม
ครับ
เราทำแบบนี้เราไม่ต้องไม่ต้องฉาบนะพี่เนาะ
ไม่ต้องฉาบ
เพราะว่าวงบ่อมัน มันเรียบอยู่แล้ว
ไม่ต้องทาสี
นะครับเนาะ ครับ
ธรรมชาติ
อืม
<laughs> ทาสีไม่สวย
ทาสีไม่สวยโอ้ ถ้าเกิดทาสีมันจะดู
มันไม่มันไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่
เออ
ไม่ใช่ธรรมชาติเออไม่ใช่ของมันเองนะครับเนาะอันนี้ก็จะเป็นกระจกแล้วก็ล้างมือ
ครับ ครับ
ครับ
ครับ
ประตูจะเป็นเอ่อ พี วี ซี นะครับเนาะ ถ้าเกิดเราทำเป็นแบบห้องน้ำเดิมที่ว่ามันมันจะได้อย่างนี้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ ราคาอาจจะใกล้เคียงกันแต่ความเก๋ไก๋ไม่ได้
ใกล้เคียงกัน ไม่ได้
เนาะอย่างนี้มันเหมาะสำหรับแบบ เออ คนรุ่นใหม่อย่างเรา เออ ลองทำดู
ได้ แปลกๆทำของแปลกๆเออ
แปลกๆเออ เข้าไปแล้ว เออ น่าจะทำธุระได้สะดวกสบายนะพี่เนาะอืม โอเค สวยหรูเลย อย่างนี้นะครับเนาะโอเคเยี่ยมเลยพี่เยี่ยมเลยโอเคเนาะถ้าเกิด
ใครสน
ใครอยาก
เออสอบถามได้
เออใครอยากขอไอเดียเพิ่มหรืออยากจะเอ้ยเขาทำยังไงพี่สอบถามหน่อยนะครับ ติดต่อพี่คนนี้มาได้เดี๋ยวโอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่ให้
ครับ
ถ่ายทำวันนี้เนาะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ